สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์มาใหม่ครับ เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครย้อมสีครับที่มีชื่อว่าสวิชชิเอลครับ skill แรกของสวิชชิเอลก็คือ เมื่อเริ่ม turn แต่ละ turn ครับรับเครื่องมือก่อสร้าง แล้วก็เมื่อทอยเต๋า double โอกาส 70%รับเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นชิเอลตัวเดิมครับเปอร์เซ็นต์มันจะ 60%นะครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติด้วยเครื่องมือก่อสร้าง เราจะสามารถติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือกนะครับ skill ต่อมาครับก็คือ เพิ่มโอกาสทอยเต๋า double 33% นะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะครับกับตัวเดิม แล้วก็เมื่อทอยเต๋า double ครบ 3 ครั้งใน 1 turn โอกาส 90%ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการครับ ถ้าเป็นตัวเดิมครับเปอร์เซ็นต์มันจะ 85% แล้วก็เมื่อทอยเต๋าโอกาส 60%เลือกทอยหน้าหลังครับ ในตัวสวิตช์ชิเอลครับ มันจะเพิ่มอีกหนึ่ง skill เข้ามาก็คือ เมื่อทอยเต๋าโอกาส 60%ครับ เราจะสามารถเลือกทอยไปด้านหน้าหรือทอยไปด้านหลังได้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือ skill ที่เพิ่มเข้ามาครับ ดูจากภาพรวมแล้วนะครับดูจากภาพรวมแล้วการ์ดใบนี้ก็คือเป็นการ์ด ชิเอลที่อัปเกรดขึ้นมาครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งความสามารถเข้ามาครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดู วิธีการตามหาการ์ดใบนี้ครับ วิธีการตามหาการ์ดใบนี้ก็คือเราต้องเก็บสะสมหาประแจของสวิชชิเอลจำนวน 4 ใบครับ เพื่อ แลกสวิชชิเอลไปเลยนะครับ และก็ครับในอีเวนต์นี้ไม่ได้ มีเพียงแค่สวิชชิเอลครับ เขานำการ์ดชลวันครับมาเลหลังด้วยนะครับมีราเทพรัติการแล้วก็ราเทพจันทาครับมาเลหลังด้วยเนาะ ถ้าเราอยากได้ชิเอลครับ เราก็หาประแจ ของชิเอลครับจำนวน 4 ใบ ถ้าเราอยากได้ชาละวันครับเราก็เก็บสะสมหาถุงมือของชาละวันครับจำนวน 4 ใบครับ ไอ้สองตัวนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรแลกครับสองตัวนี้ นะครับ โอเคครับวิธีการตามหาการ์ดพวกนี้ครับประแจกับถุงมือเราต้องตามหายังไงครับ เราต้องเก็บสะสมหาหอย ใช่หอยไหมไม่ใช่ครับ หมวกของสวิชชิเอลโอ้โห มองยังไงให้เป็นหอยวะ <laughs> ขออภัย หมวกของสวิชชิเอลเอครับจำนวน 2 ใบ กางเกง 2 ใบ แล้วก็เสื้อของสวิชชิเอลครับจำนวน 2 ใบครับเก็บสะสมอย่างละ 2 ครับ เพื่อมาแลกลูกบาศก์แบบเลือกครับ ในลูกบาศก์แบบเลือกอีเวนต์ครับที่เป็นลูกบาศก์เพนกวินสีชมพูครับ มันมีอะไรอยู่ในนั้น มันก็จะมีอยู่ 2 การ์ดอยู่ในนั้นครับ ก็คือ มีประแจกับถุงมือชาละวันครับอยู่ในนั้นเนาะ ถ้าเราอยากได้ สวิชชิเอลเราก็เลือกเอาประแจครับ ถ้าเราอยากได้ชาละวัน เราก็เลือกเอาถุงมือของชาละวันนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ให้เก็บสะสม4ใบเนาะเพื่อปิดการ์ดใหม่ ถ้าใครอยากได้ชาละวันก็หาอันนี้4ใบครับ4ใบโอ้โหแสดงว่าครับ ถ้าใครอยากจะปิดการ์ดใหม่นะครับเราต้องเก็บสะสมหาอันนี้อีก8ใบนี้8ใบแล้วก็อันนี้อีก8ใบครับปิดอีเวนต์แน่นอน ชาละวันก็เช่นกันครับ เก็บสะสมหาอย่างละ8ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ วิธีการตามหาเนาะ รางวัลการเล่นครับก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับรางวัล tourism ชนะลาย รางวัลเล่นแบบ triple ครับก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันเนาะ ก็มีโอกาสได้การ์ดพวกนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูของดองก่อนครับของที่เขาเป็นรางวัล login ครับมีไหม ไม่มีรางวัล login ครับไม่เขาไม่แจกครับไม่เป็นไร ถามว่าอีเวนต์นี้ผมทำไหมผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าผมไม่ทำครับ เพราะว่า ชิเอลช่วงนี้มันเล่นยากนะครับเล่นยากมากเพราะว่า อีเวนต์จี้เครื่องรางที่แล้วครับเขานำจี้หมวกไทเทเนียมครับมาในหลังครับ ซึ่งหมวกไทเทเนียมครับมันสามารถกันดักของชิเอลได้ครับ กันดักของชิเอลได้มันเล่นยากครับชิเอลทุกวันนี้ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับแต่ว่ามันเล่นยากกว่าเดิม ซึ่ง ทุกวันนี้คนมีหมวกไทเทเนียมเยอะมากครับ ถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้ผมขอแนะนำครับให้หาชาละวันดีกว่าครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้ ขอ ให้ทำชาละวันดีกว่าครับให้พวกเราทำชาละวันดีกว่าถ้าจะทำเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่ที่จะทำอีเวนต์นี้ต้องมีเพชรค่อนข้างเยอะนะประมาณ สัก 6-7 พันขึ้นนะครับ ถึงน่าทำครับสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ ถามว่าผู้เล่นใหม่การ์ดใบไหนเหมาะที่สุดครับก็คือผมแนะนำเลยนะครับว่าการ์ดชาละวันครับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากครับเพราะว่ามันมีแปนอยู่ในตัวด้วยครับ มีแปนอยู่ในตัว มีโจมตีอยู่ในตัวครับก็คือดูดนั่นเองครับโอ้โห มีสลายโล่ด้วยครับโหดมากครับชาละวัน ทั้งผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นใหม่เลยนะครับถ้าใครยังไม่มีชาละวันควรหาครับอีเวนต์นี้ เพราะว่าชาละวันมันยังโหดอยู่นะโหดมากครับ โอเคเนาะสำหรับอีเวนต์นี้ ถ้าใครจะทำครับก็ขอให้โชคดีในการทำอีเวนต์ทุกๆคนเลยก็แล้วกันเนาะ ส่วนผมคงน่าจะได้ข้ามครับอีเวนต์นี้ เพราะว่ามีชิเอลตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ โอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง Mangda Channel TV เป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีนะครับ บางวันก็อาจจะมีการ live stream สดในบางช่วง ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับ กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการไลฟ์สดจากช่องของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวชาละวันให้ดูนะครับ ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนครับ สวัสดีครับ